นรก
บทนี้เป็นพุทธวจนะที่กล่าวถึงนรก คติที่สัตว์ทั้งหลายไม่ปรารถนาไปเกิด แต่ก็ต้องได้รับเพราะเหตุใด
เหตุให้ทุคติปรากฏ จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่าง ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่าง ความไม่สะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางกายมี3อย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ 1. เป็นผู้มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง หยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต 2. เป็นผู้มีปกติ ถือเอาสิ่งของที่มีเจ้าของมิได้ให้ คือวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่นที่อยู่ในบ้านหรือในป่าก็ตาม เป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย 3. เป็นผู้มีปกติประพฤติผิดในกาม คือประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิงหรือญาติรักษา อันธรรมรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางวาจามี4อย่าง เป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ 1. เป็นผู้มีปกติกล่าวเท็จ ไปสู่สภาก็ดี ไปสู่บริษัทก็ดี ไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางศาลาประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยาน ถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ท่านจงกล่าวไปอย่างนั้น ดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าเห็น เมื่อเห็นก็กล่าวไม่เห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆ ก็เป็นผู้กล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ 2. เป็นผู้มีวาจาส่อเสียด คือฟังจากฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังจากฝ่ายโน้นแล้วมาบอกฝ่ายนี้ เพื่อทำลายฝ่ายโน้น เป็นผู้ทำคนที่สามัคคีกันให้แตกกัน หรือทำคนที่แตกกันแล้วให้แตกกันยิ่งขึ้น พอใจยินดี เพลิดเพลินในการแตกกันเป็นพวก เป็นผู้กล่าววาจาที่กระทำให้แตกกันเป็นพวก 3. เป็นผู้มีวาจาหยาบ อันเป็นวาจาหยาบคาย กล้าแข็ง แสบเผ็ดต่อผู้อื่น กระทบกระเทียบผู้อื่น แวดล้อมอยู่ด้วยความโกรธ ไม่เป็นไปเพื่อสมาธิ เขาเป็นผู้กล่าววาจา มีรูปลักษณะเช่นนั้น 4. เป็นผู้มีวาจาเพ้อเจ้อ คือเป็นผู้กล่าวไม่ถูกกาล ไม่กล่าวตามจริง กล่าวไม่อิงอรรถไม่อิงธรรม ไม่อิงวินัย เป็นผู้กล่าววาจาไม่มีที่ตั้งอาศัย ไม่ถูกกาลเทศะ ไม่มีจุดจบ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่าง เป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้ 1. เป็นผู้มากด้วยอภิชฌา ความโลภเพ่งเล็ง เป็นผู้โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ 2. เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีความดำริในใจ เป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อน จงแตกหักทำลาย จงขาดสูญ จงพินาศ อย่าได้มีอยู่เลย ดังนี้เป็นต้น 3. เป็นผู้มีความเห็นผิด มีทัศนวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งในโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาเองโดยชอบ แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ ก็ไม่มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความไม่สะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แลเรียกว่า อกุศลกรรมบท10 จุนทะ อันหนึ่งเพราะมีการประกอบด้วยอกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้ เป็นเหตุ นรกย่อมปรากฏ กำเนิดเดรัจฉานย่อมปรากฏ เปรตวิสัยย่อมปรากฏ หรือว่า ทุคติใดๆ แม้อื่นอีกย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นเหมือนบุคคลผู้ถูกนำตัวไปเก็บไว้ในนรก สูตรอื่นๆแทนที่จะนับจำนวนกรรมบทมี10ได้ทรงขยายออกไปเป็น20คือทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำอีก10และทรงขยายออกไปเป็น30คือทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10และทรงขยายออกไปเป็น40คือทำเอง10ชักชวนผู้อื่นให้ทำ10ยินดีเมื่อเขาทำ10สรรเสริญผู้กระทำ10จึงมีกรรมบท10 20 30 40ในสูตรอื่นแสดงผลแห่งการกระทำแปลกออกไปจากคำว่า เหมือนถูกนำไปเก็บไว้ในนรกนั้น ทรงแสดงด้วยคำว่าเป็นผู้ขุดรากตนเองก็มี ตายแล้วไปทุคติก็มี เป็นพาลก็มี